สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ข้าวตอกมาแต่เช้าเลยนะพี่มารับอากาศเย็นๆตอนเช้า กิจวัตรประจำวันของข้าวตอกตอนเช้า นี่มาเดินตอนเช้า อากาศก็เย็นๆหน่อย ตอกแตกมันมักแห้งไหล อากาศเย็นไหมข้าวตอก อากาศเย็นว่ะเฮ้ยดีแท้นอ อากาศเย็นมากเลยนะพี่ๆ6 โมงเช้า ลพบุรีอากาศเย็นมาก มันกระดมไป ไปเอาไป ค้นกะมุดมุดตามมุด ตากล่องโมมาต้องทายเองอะ ปกติ ตากล่องจะมาซอยเล่นตอนนี้ตากล่อง บ่ตื่น นั่งลงเร็วนั่งลงครับนั่งลง นั่งลงครับ ข้าวตอก เฮ้ยมานั่งหรอกนอนหลุดนอนกินขี้ดิน อย่าแทะ ไม่เอาไม่เอา ให้แทะไหมแม่ อยากแทะไหม เฮ้ยรับอากาศเย็นเย็นเย็นว่ะอากาศเย็นเย็นมากเลยนะพี่ๆอากาศตอนนี้ ตอกแตกชอบ พาออกมาเดินเช้าๆแบบนี้ทุกวันเลยนะพี่ๆทั้งเช้าทั้งเย็นแบบนี้ ดีไหมตอกแตก ตอกแตก ตอก ไม่กินกับย่างซะแล้วลูกย่างซะแล้วมันไม่กินน่ะ ยังไม่อื้อเลยอื้อแล้วอื้อยัง ป้าบอกลาไม่อยากอื้อว่ะ มามามา เออ สิไปไส สิดุดดุยดุยไปนั่นสิไปทางพุ่นไหม หมูคือบ่มาวะป่า ไอ้หมูบ่มาดอกหมูฉันนี่เตือนมึงอะตื่นก่อนหมูตลอดเลย สุดหล่อ กระโปกเลย เฮ้ยนี่แม่นบังคับบักหลายอะ ขอรูปงามๆนี่ บักหลายไม่อยากทายยังวะ บักหลายสิดมห้ามันมีหนู เฮ้ย คือดีแท้วะเย็นแท้วะ แดดอ่อนๆตอนเช้านะพี่ๆ เสียงอย่างมันบินอยู่ทั้งฟ้าวะ ตัวนี้อย่างวะป้าป่าคืออยากได้แท้วะ หนาวง่วงง่วงง่วง อยากได้แต่ว่าป้าป๋าตัวนี้อย่างวะ พบกัน EP หน้านะพี่ๆ EP นี้บักหลารำคาญป้าป๋าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย